สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องเลขยกกำลังนะครับ เพื่อที่ว่าในคาบถัดไปเราจะได้คริส ได้ คะแนนดีๆนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างโจทย์ทบทวนกันก่อนนะครับ อันแรกนะครับ เลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง เลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกัน นะครับนำมาหารกัน คำตอบให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยครับ อันที่สามหากว่าเราอยากให้เลขยกกำลังของเราเป็นคำตอบในรูปผลสำเร็จหรือรูปผลสมบูรณ์ที่สุดนะครับถ้าเลขชี้กำลังติดลบนะครับให้เปลี่ยนกลับเป็นเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลังนั้นนะครับแล้วเครื่องหมายติดลบจะหายไปย้ายขึ้นหรือย้ายลงก็ได้นะครับ สูตรถัดไปนะครับ a ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับยกกำลังศูนย์จะได้หนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้แถมนะครับ ยกกำลังซ้อนนะครับ a ยกกำลัง m แล้วก็ยกกำลัง n อีกทีนะครับยกกำลังซ้อนให้เอาเลขชี้กำลังไปคูณกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างนะครับสมมุติว่านักเรียนจำสูตรนี้ไม่ได้ให้ทำตามวิธีการแปลความหมายครับอย่างเช่นสองยกกำลังห้าทั้งหมดยกกำลังสามใช่ไหมครับวิธีที่หนึ่งจะแปลความหมายนะครับแบบว่าจำสูตรไม่ได้อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ไม่ใช่จำไม่ได้ทุกสูตรนะครับแค่จำสูตรที่ยังไม่สอนไม่ได้ โอเคสองทั้งหมดกำลังห้ายกกำลังสามเนี่ยอะไรก็ตามกำลังสามแปลว่าเอาอันนั้นสามก้อนมาคูณกัน โอเคจากนั้นมันก็กลายเป็นการคูณเลขยกกำลังแล้วนะครับคูณกันก็เอาเลขชี้มาบวกกันใช่ไหมห้าบวกห้าบวกห้าก็ได้สิบห้าก็เป็นคำตอบแล้วเห็นไหมครับถ้านักเรียนมีความรู้สึกว่ายุ่งยากก็ไม่ต้องจำหนึ่งสูตรก็ได้เปลืองพื้นที่สมองจริงไหม ถ้าเราเข้าใจสักอย่างโอเคถ้าเกิดว่าเราจำสูตรนี้ได้หรือว่าอยากจะลองใช้ถ้าเลขชี้มันซ้อนกันอย่างนี้ก็ให้เอาเลขชี้มาคูณกันเลยก็สองคูณ อ่าห้าคูณสามได้สิบห้าเป็นคำตอบโอเคนะครับแล้วแต่เราจะเลือกคราวนี้มาเจอโจทย์จริงๆจังๆดีกว่านะครับ โอเคโจทย์นะครับสองยกกำลังลบห้าคูณสองยกกำลังสามคูณสองยกกำลังศูนย์หารหารสามสิบสองยิบยับไปหมดเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าอยากให้คำตอบเลขชี้กำลังเป็นบวกด้วยนะครับอ่าล็อกโจทย์ลงมาแล้วขั้นต้นนะครับ อ่ามันควรจะเป็นฐานเดียวกันทุกตัวเสียก่อนฉะนั้นสามสิบสองเนี่ยต้องไปหาว่าสองคูณกันกี่ตัวนะได้สามสิบสองนะครับณวันนี้ถ้านักเรียนอยู่กับคณิตศาสตร์จนเมามันก็น่าจะคิดแป๊บเดียวได้ว่าสามสิบสองคือสองกี่ตัวคูณกันนะครับ สาม สามสิบสองคือสอง ห้าตัวคูณกันครับจากนั้นก็ว่ากันตามวิธีการไปเลยอ่าคูณกันอยู่ก็เลขชี้มาบวกกันหารกันอยู่ก็เลขชี้มาลบกันนะครับก็จะกลายเป็นสองยกกำลังลบห้า บวกสาม บวกศูนย์แล้วก็ลบห้าเพราะว่าห้ามันหารสองกำลังห้ามันหารอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมครับก็ลบห้าไป โอเคลบห้ากับลบห้าเนี่ยได้ลบสิบลบสิบบวกสามก็ได้ อ่าลบเจ็ดนะครับสองกำลังลบเจ็ดเนี่ยถูกแต่ว่ามันไม่ถูกที่สุดเพราะเขา มีข้อตกลงสากลว่าเลขชี้กำลังต้องเป็นบวกนะครับฉะนั้นเราก็เอาเปลี่ยนกลับไปอยู่ด้านล่างเป็นเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังเจ็ดเป็นคำตอบ ตัวอย่างที่สามนะครับติดลบสิบสามยกกำลังสี่คูณสิบสามกำลังสองหารสิบสามกำลังสามคูณสิบสามครับ อ่าว่าล็อกโจทย์ลงมาแล้วขั้นต้นนะครับอ่านักเรียนชอบผิดบ่อยคุณครูก็ชอบผิดบ่อยเหมือนกันฉะนั้นขั้นต้นครูจะจัดการเรื่องเครื่องหมายไปก่อนแล้วก็จะได้ไม่ต้องพะวงมัน ติดลบนะครับคูณกันอยู่สี่ตัวติดลบสี่ตัวครบคู่ครับฉะนั้นคำตอบเป็นบวกแน่นอนเราก็เลยเอาเครื่องหมายลบทิ้งได้แล้วแต่โจทย์นะครับถ้าคำตอบเป็นลบแน่นอนก็อาจจะเขียนลบรอไว้ข้างหน้าเลยว่าคำตอบติดลบแน่ๆจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคพอคิดเครื่องหมายเสร็จมันจะง่ายๆชิวๆมากเลยครับ นะครับก็จะเป็นคูณกันก็มาชี้เลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับกำลังสี่มาบวกกับกำลังสองใช่ไหมครับส่วนข้างล่างนี่คือหารกันกำลังสามก็มาลบสามอันนี้ต้องระวังนะครับสิบสามเนี่ย กำลังหนึ่งนะครับแต่เขาไม่นิยมเขียนกันนะครับก็ลบหนึ่งก็กลายเป็นสี่บวกสองนะครับเป็นห้า ห้าลบสามลบอีกหนึ่งนะครับก็เหลือสอง เอ๊ะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าสี่บวกสองเป็นหก หกอ๋อเมื่อกี้ครูบวกผิดบวกเป็นห้าเฉยเลยสี่บวกสองเป็นหกนะครับหกลบสามแล้วก็ลบอีกหนึ่งได้สองโอเคยังถูกอยู่นะครับ ต่อไปไปตัวอย่างที่สี่ อ่าโจทย์นะครับก็เริ่มยุบยับกันขึ้นเรื่อยๆ ให้เขียน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด คูณ ศูนย์จุดสอง ลบยกกำลังลบห้าหารด้วยลบ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสองนะครับมีเลขที่ไม่สบายตาอยู่สองจุดนะครับคือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์แปด ต้องแปลงร่างให้เป็น ศูนย์จุดสอง ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็ข้างล่างก็ไปเคลียร์ว่าเครื่องหมายติดลบสองตัวคูณกันเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยคือ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสามนะครับสอง สามตัวคูณกันได้แปดแล้วก็ไปเช็คตำแหน่งทศนิยมนะครับแล้วก็เครื่องหมายลบสองตัวคูณกันก็กลายเป็นบวกนะครับก็สบายไป ไม่ต้องมีเครื่องหมายติดลบข้างหน้านะครับ โอเคฉะนั้นก็ทำได้ตามปกติเลขชี้สามนะครับบวกกับติดลบห้าแล้วก็หารตัวหารเนี่ยก็คือสองใช่ไหมครับก็ลบสอง สามบวกลบห้าลบสองก็ได้อ่า ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดยกกำลังลบสี่ถูกครับแต่ว่าไม่ถูกที่สุดนะครับก็เปลี่ยนกลับไปอยู่ข้างล่างกลายเป็นเศษหนึ่งส่วน ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสี่เป็นคำตอบครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายขอยกตัวอย่างที่มีมีเลขคนละเลขคนละฐานปนกันยุบยับนะครับ วิธีการนะครับครูล็อกโจทย์ลงมา อย่างที่เคยสอนในคลิปที่แล้วนะครับ พวกกันเท่านั้นที่จะมาดำเนินการกันได้ พวกอื่นไม่ คนละพวกกันห้ามมาทำร่วมกันครูตั้งชื่อสั้นๆว่าตัวใครตัวมันนะครับอ่าตัวเลขคือแปด อ่ากับสองก็มาหารกันยกไว้หนึ่งพวก ตัว A ก็มาหารกันก็ยกไว้หนึ่งพวก B มาหารกันก็ยกไว้หนึ่งพวกนะครับแปด แปดหารสองได้สี่นะครับ A กำลังห้าหาร A กำลังสามก็เป็น A กำลังห้าลบสามนะครับหารกันเอาเลขชี้มาลบกัน B กำลังหนึ่งหาร B กำลังสองก็เป็นหนึ่งลบสองนะครับ ก็จะได้สี่คูณ A กำลังสองคูณ B ยกกำลังลบหนึ่งถูกแน่นอนนะครับ แต่ไม่ถูกที่สุดก็จัดจัดจัดฟอร์มนะครับสี่ก็คือสองกำลังสองนะครับ อ่า A ก็ A กำลังสองเพราะเลขชี้มันเป็นบวกอยู่แล้วไว้ข้างบน ส่วน B เนี่ยกำลังลบหนึ่งนะครับ ก็ดันกลับไปข้างล่างนะครับ ก็ไปอยู่อันไปอยู่ข้างล่างตรงนี้เป็นคำตอบนะครับ สมมุติว่านักเรียนทำคล่องแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะมีฝีมือชั้นเทพแบบนี้นะครับ คือจ้องเอา จ้องเอานะครับแปดหารสองได้สี่ใช่ไหมครับสี่ก็คือสองกำลังสอง A กำลังห้ากับ A กำลังสามนะครับ ข้างบนมีห้าตัวข้างล่างมีสามตัวตัดไปก็เหลือข้างบนสองตัวก็เป็น A กำลังสองอยู่ข้างบน ข้างบนเป็น B ข้างล่างเป็น B สองตัว เมื่อตัดกันก็จะเหลือ B ตัวเดียวอยู่ข้างล่างครับ เราก็จะตอบได้อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ไม่ว่าวิธีละเอียดหรือวิธีลัดนักเรียนทำวิธีไหนก็ได้ที่ชอบครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลา วันนี้สวัสดีครับ